จิตที่ตั้งมั่นขึ้นมาจะมีลักษณะที่เบา มีลักษณะที่นุ่มนวลอ่อนโยนมีลักษณะปราดเปรียวว่องไว ไม่หนักไม่แน่นไม่แข็งไม่ซึมไม่ทื่อถ้านั่งสมาธิแล้วจิตหนักจิตแน่นจิตแข็งจิตซึมจิตทื่อให้รู้ทันทีเลยว่าเป็นมิจฉาสมาธิแล้วล่ะนะ นอกรีตนอกรอยแล้วไม่ใช่สมาธิในทางศาสนาพุทธแล้ว หรือนั่งแล้วก็เคลิ้มงอกงอกแงกแงกขาดสตินะใช้ไม่ได้เลยนะ จิตไม่ได้มีความคล่องแคล่วว่องไวควรแก่การงานเลยนะจิตสลึมสลือหรือจิตเที่ยวเห็นโน้นเห็นนี่ออกข้างนอกไปนะจิตไม่อยู่กับฐาน นี่สิ่งเหล่านี้ใช้ไม่ได้ทั้งสิ้นเลยนะ ถ้าเรามีสมาธิที่ถูกต้องเนี่ยจิตจะตั้งมั่นอยู่กับตัวเองจิตตั้งมั่นอยู่กับจิตเรียกว่าจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัว ถ้าจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวนะจิตหนีไป เมื่อไหร่มันก็ลืมกายลืมใจมีร่างกายก็ลืมร่างกายมีจิตใจก็ลืมจิตใจ นะแต่ถ้าเรารู้ทันจิตที่ไหลไปนะจิตจะตั้งมั่นจิตใจจะอยู่กับเนื้อกับตัวจิตจะเบาสบายนุ่มนวลอ่อนโยนคล่องแคล่วว่องไวมีความสุขความสงบอยู่ในตัวเอง จิตจะถอยตัวออกมาจากปรากฏการณ์ของรูปธรรมนามธรรมเพราะไม่ไหลเข้าไปในปรากฏการณ์ทั้งหลาย นะจิตจะถอยตัวออกมาเป็นคนดู